สวัสดีครับ ผมนายมานพบัวพา เป็นพนักงานขนส่งของ คูโบต้าปิติแทรกเตอร์ครับผม วันนี้จะพามาดูขั้นตอน ก่อนส่งผลิตภัณฑ์ ถึงมือลูกค้ากันครับผม ทีมงานขนส่งเราได้รับไปจ่ายสินค้าเราจะมาตรวจสอบ รุ่นรถและอุปกรณ์ต่อพ่วงกันครับผม วันนี้ผมจะพามาดูกรณีรถเกี่ยวนวดข้าวกันครับ เราจะ ตรวจสอบคือระบบเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิก ระบบส่งกำลัง และระบบทั่วไปครับผม ได้ยินปะ หลังจากเช็คดูความเรียบร้อยเราจะทำการล้างทำความสะอาด สินค้าพร้อมส่งมอบ ถึงมือลูกค้าและที่สำคัญ ปลอดภัยตรงตามเวลานัดหมายสะอาดครบถ้วนครับผม
ให้ทีมขนส่งเราไปบริการนะครับ
ให้ทีมขนส่งเราไปบริการนะครับ
บริการด้วยใจใกล้ไกลก็ไปถึง
บริการด้วยใจใกล้ๆก็ไปถึง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณลูกค้าที่ติดตาม รับชมรับฟังคลิปวิดีโอ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับศูนย์บริการ คูโบต้าปิติแทรกเตอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ